มาเด้อค่ะตำแตงแซ่บๆยามเย็น อันนี้ก้อยหอยนะคะ ก้อยหอย ก้อยหอยแซ่บๆสูตร สูตรลาว สูตรทางลาว ใส่น้ำปลาร้า นี่ ยำหอยเชอรี่นะคะ ก็ผักแก้มมีแค่นี้นะคะ นี่ ยำหอย ยำหอย กับแตง อือหือ ข้าวเหนียวเราก็มีนะคะ นี่ข้าวเหนียวเราก็มีนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆกับตำแตงแซ่บๆยามเย็นแสง ส่อง นี่ค่ะ มาเด้อมาเด้อนะคะนี่ นี่ เพิ่งทำเสร็จนะคะ poppy ยำเองนะคะเนี่ยแซ่บๆใส่น้ำปลาร้านัวๆนี่ แซ่บๆเด้อมาเด้อค่ะ ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอุ้ยวัน